เมื่อปะกันแล้วทุกคน
เจ้าก็สิเมื่อป้าข่อยลาด ข่อยก็สิเมื่อคือกัน
ต่างคนต่างเมื่อเนาะเพิ่นนอนนำเมื่อคืนทุกคนบ่เลย ว่าสิพากันได้สดก็บ่ได้ได้ซ้ำนอนหลับ
นอนก่อน เขาสิว่าโอ้เป็นหยังซาผู้บ่เปิดหน้าเอาบ่ได้แต่งหน้านะ
หน้าบ่ได้สวย
หน้าบ่ได้สวยอีกสิเมื่อนะ
หน้าบ่ได้สวยมื้อเช้านี้ แล้วก็สิเดินทางมาเฮือนเพิ่นแล้วทุกคนอยู่ หลัก14บ่เฮ้ย
12เฮ้ย
เออหลัก12ไปเจอเฮือนไผเด้เนาะบัดนี้
เงินไผหลัก 14ค่ะ
หลัก 14 เฮือนโนเฮือนโน
อ๋อ
ไปเดินทางปลอดภัย ขับรถตากแดดมื้อนี้ก็แหละ
เมื่อไหร่ เอากูจะที่นี่แหละมาอยู่น้ำไผ แต่ก็บอกทำเป็นบ้าบัดนี้
อองไงพี่
บ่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  จังหน่อยพี่หลอกเขาเฮ็ดจังได
อยู่ผู้เดียว เขานี้เบิดห้อง สี่ห้อง ไปเดินทางปลอดภัยโอกาสหน้าพ้อกันใหม่
โอเค บัดจะมาพุ่นแหละ
อันนี้ก็ เมื่อ 3-4 มื้อเองนะเมื่อถ่ายคลิปค่ะอันนี้ สาวน้อยมาถ่ายคลิปซื่อ ไป บ๊ายบาย โอ้ จะแม่นคือกัน ค้าข้าวก็ว่าคืน สบายดีเด้อทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับ NongLat คือเก่าทุกคนเฮากับสนอยก็สิพากันเดินทาง เมื่อบ้านแล้วแต่ว่าก่อนอื่นเฮาก็สิไปเอาเครื่องที่ซักไว้มาก่อนเนาะเดี๋ยวก็สิไปแวะซื้อของอยู่ตลาด เล็กน้อยเนาะโอเคทุกคนจักหน่อยเจอกันอีกเด้อ
ตอนนี้พา NongLat มาแวะซื้อปิ้งไก่จ้า
ไก่พระอาจารย์
เขาจะประกาศ
คือสิว่าอะไรเงี้ยนี่
ได้ยินอยู่บ่แห้งเอา ซื้อปิ้งไก่ไปฝากไอ้คำแสง
ไม่เท่าไหร่ตัวนี้
เอาตัวนี้แสนหนึ่ง แม่นตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ไม่สามใจ
คือสิบ่ได้ยินดอก
ไอ้ดี
โตเท่าใดหั่น
เอาสองอัน
บ่ NongLat
แล้วลดให้แสน
ป้าคือแห้งอันนั้นคือแห้งจ้ะเฮ้ย
เนาะ ว่าเจ๊ข้าวนี่แสนหาได้เนี่ย
เออ
ตัวใหญ่ หยอกหยอกหยอก
เอาใส่ถุงบ่
มันสูงอยู่บ่
โอ้ยถุงอย่างไร
มันแซ่บอยู่บ่
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ ปิ้งไก่หน้าปงเนาะพี่น้อง เขาเจ้า เฮ็ดหยังวะ
ไปตีกลองน้ำผู้บ่าบ่
น่าจะเฮ็ด
กลอง
เขาเฮ็ดสมโภชพระบ่
3 โมงแลง
โอ้3 โมง ร้านค้าประจำบ่นี่เฮ้ย เออ พอดอกละจือจะละเงียบ โตเท่าไรเกาะ
ก็ เราขาย120,000เราลดให้100,000
อ่ะคือ คือตายคือโตใหญ่แท้
ต้นใหญ่อีหลีเนาะ
เนาะ
เออโตไอ้เพิกซื้อมา เออ โตไอ้เพิกซื้อมาหันตัวที่ไหน โอ้ 100,000เดียว
130,000บ่ เพิ่น น่าจะเฮ็ดแบบว่า
เอาเห็ดท้องเดียวไปเลยใส่สองถุง
เฮ็ด
เฮ็ดสอง
ใส่ถุงเดียวก็ได้ ถุงเดียวบ่
เอาสองถุงก็ได้เพราะว่าจะเอาเมื่อให้
<laughs>
เฮ็ดใส่ห่อข้าวน้ำเด้มื้อแลง
โย ของแห้ง
เฮ็ดห่อข้าวก็ต้องมีใส่ปิ้งไก่ปิ้งซี้นหมูปิ้งกบปิ้งปลา
เออให้ครบเบิดให้ครบ
แม่นให้ครบเก้าอย่าง
เออ
ผักไม้ก็ครบ
เก้า
เก้า ได้เก้าหลายแห่งดีแม่น
ที่พระเข่าบ่เพิ่น
ข้อยลูกเฮ็ดนำเลาตั้งแต่2-3
ดีดี
โมง
อืมดีแล้วเฮาเฮ็ดแนวหันเฮาก็หาเงินหาคำได้
บัดแล้วเราอันเราชวนเอาไปยายอยู่วัดเพราะว่าจะไปโดด <laughs> ไปเนาะ
เพิ่นบ่กล้า
ย่านผีวันนี้เขามีอันเอาเงินใส่ในหั้นเด้
<laughs> เออ
ยามเช้านี่เด็กน้อยแบบเขาเอาเขาไปยายมันสิญาดกัน
เขา ก็ไปจับเอาญาติเอา
ญาดกันไผได้เท่าใดวัดใด
เข้าไปบ้านไอ้แสงอีก จักโล
ประมาณ 3-4 โลก็บ่ไกลดอก
สาม เออก็บ่ได้ใกล้เนาะสามารถฮอดได้เนาะ
เออ โอ้คันว่าเราไปนี่หั้น30
ไป
ปลายโลพู้นใด
เออ ขอบใจเด้ออ้าย ไปทุกคนเดี๋ยวซะหน่อยขับรถก่อน
เจ้า
เลือด
บ่ขับดอกเฮ้ยเจ้าสิบ่สิ้นทาง
โอเคซะไปครับ
คุ้มมันหลายเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ่นซะ
ไปพออยู่เฮือนไอ้คำแสง
สารวัตร
ฮอดเมืองบ้าปีแล้วเด้อพี่น้อง
ฮอดแล้วพี่น้องมาแวะซื้อหมากไม้ ไปใส่ห่อข้าว
ซื้อบักไม้ ใส่ห่อข้าวเพิ่นว่า
ให้แม่ย่า
ผู้ดีตอนนี้
มาเงาะเด้โลด
4 โมงปลายเนาะทุกคน
เอาอันองุ่น
เดี๋ยวเรายังสิขี่เขาไปบ้านไอ้คำแสงอีก
เอาตัวน้อยก็ได้มันอย่างอัน
องุ่นไข่ปลา
แล้วมันมีเด็ก ก็เอามักเงาะ พวกเขามากินมักเงาะ
โลเท่าไรบักเงาะ
เงาะ
เออ เดี๋ยวเอาตัวอันนี้
พ่อวะตอนนี้พ่อวะ60,000จัง
คล้ายๆเบิดครบเบิดนะทุกคน
เอายัง เอาสู้โล10,000นะ
ปลานิล
อากาศขาว15
เหลือเอาเฮ้ย
จักหน่อยก็ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง โอ้ย คุ้มนี่อันตรายแฮง
พากันนั่งจนมึนเบิดกล
คิดง้ออยู่ว่าสิเมื่อทางนี้ดีบ่เมื่อทางนี้ก็งาม
เมื่อทางหันกัน
ทางดีแต่ก็
แมนมันไกล
โค้งอีก
มันกว้างอีกกว่ากันแม่นเนาะ
มันโค้งมัน200เด้ อันนี้มีแต่100ปลาย ว่าสิเมื่อคันบ่ได้แวะบ่สุกก็จั่งเมื่อทางนั้นเนาะ
อืม
ว่าสิแวะบ่สุกแวะอยู่ ซื้อหมากไม้แน่เนาะ
นี่นะเฮ้ยนี่
แม่นอยู่ไทยนั้น3 โล 100
เด้ ได้แล้วบ่จัก
ได้แล้ว
ติดเบิ่ง
กล้วยเนาะ มื้ออื่นมีตลาดนัดเด้
บ่ เออหาจังมายาง คันเฮาวาง ไข่เป็ดก็มีพี่น้อง
ร่วมโลด เออบ่ต้องยากหาร่วมโลดนะ
ตัวร่วมตัวแพ็คตัวพัก
ตัวแพ็คมันเบิดตัวแพ็คเบิด ตัวแพ็คเบิด
เฮ็ดเบิ้งค่ะ เฮ็ดเบิ้งค่ะ
เก็บตลอด
60เป็นเท่าไหร่
เก็บใส่สุยาง
35เนาะ
ตัวนั้น60ตัวนี้35แม่
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราสิเดินทางเมือ เฮือนก่อนฝนสิห่ำเรา
ไป
ฮอดแล้วพี่น้องฝนครึ้มฟ้าครึ้มแล้วตัวสั่นเฮ้ย
ตัวใดไข่นี่ ตัวนี้บ่
เออฮอดแล้วฮอดแล้ว
หอดเด้อพี่น้องเฮ็ดจังไดนี่เฮ้ย
เครื่องของเรา เออหั่นแหละเออ
โอ้ยหมูดิ เฮ็ดจังไดวันนี้
อากุ้ยหน่อยเอ้ย
โอ้ย
หัวมันสิไปย่อยแฮงตัวนี้
สิมาย่อขึ้นเบิดอีก
ย่อจะฟ้าวันนี้อันนี้เครื่องเรา
ว้าอันนี้จุนอันนี้เฮ้ย
เท บ่
จุสิสุกแหละจุสิเน่าแล้วนี่
อู้น้ำ มันหอนเนาะ
อืม
แซลมอนเฮา
เอาลงเบิดบ่เครื่อง
จนเป็นสมเออจนเป็นสมปลาแซลมอนพี่น้อง
เออเพิ่นได้ปลาปีมาพาครัวเพิ่นอีกได
บ่ปี
ปลาปีแห้ง
บ่ปีแข็งบ่ปี
โอ้เสียหมดก็สิได้
ได้เด้อเฮ้ย คนหักผัวเนาะบ่คือผัวคิดอีหยังหมดปะมาหยัง
เนาะ อ้าวบ่แม่นซ้ำบ่ดอกไม้ตัวนี้
เออซ้ำเนี่ยเฮาบ่ได้เอาเสือของฮะ
พระบาท ครับไอ้แสงได้ยินเสียงรถเขา
เหรอ
แม่แล้วฮะ ยืนเบิ่งได้ก็ว่าบ่แม่นตีเสียงรถเว็บไอโอ้
จื้อเซยเหรอ เอ
สบายดีเด้อพี่
บ่แม่นเนาะ
อ
น้องกาแฟสบายดีมาฮอดแล้ว
จื้อเสียงโลดเซยเนาะ
มาฮอดมาถึง
เพิ่นก็คล้องอยู่พอดีข้าวหนึงมาอีก
ให้พวกกินผู้เดียวอ่ะ
แม่นแล้วว่านี่
กินนำกันเด้อเฮ้ย
กูพี่น้องเอ้ย
หนึ่งแล้วเขา
ตอนเท่าไรนี่
ข่อยซื้อเป็นตอนใหญ่แล้วก็มาแหวงตอนใหญ่มัน 600เฮาซื้อข่อยซื้อเบิ่งน่ะหันตอนน้อยกว่านี้อีก200,000ปลายอยู่บ้านเฮาค่ะบ้านเฮามันแพง
ถ้าก็มาเขาวังได้แล้ว
ข่อยซื้ออยู่ไทยมันบ่แพง
โอ้เพิ่นเตรียมไว้อีกเด้ ปกตินก็อันนี้เพิ่น
เออก็พาเพื่อน
เป็นตาแซ่บเนาะ
ตำบักหุ่งสิ
แล้วพากัน
หาก็สิพากันกินข้าวเพลนได้นี่
เฮ็ดอบหอย
เข้าเพนป้าจนค่ำเลยบ่
ไอ้แสงเรานอนแต่เช้าจนฮอด 2 โมง
พากันตื่นสวย โอ้ปานสิมาหา
นะบ่ได้ตื่นสวยได้เจ้าฮู้บ่ข่อยตื่นจักโมง4 โมงโพ
ตื่นแต่ 4 โมง
แล้วก็มานอนใหม่ตอนเช้า
จะร้อนบ่ จะร้อนบ่
หมดจื้อบ่ตื่นจะได้
สมน้ำหนาแน่เว้าแต่ของนี่
จักมันต้องอีหยังเมื่อขึ้นมากัด
ของกินหั่นแหละ
กากัด
บอกน้ำหวาน
บ่มีแน่แนวกิน
มีจะสิเว้าว่ามีน้ำ
สงสัยต้อมันน่ะหนานกไอ้แซงลุกเมื่อคืนนี่พากันมาแต่เซ่
คนมันจะสิเอาถิ่มไว้แถวนี้
พากันมาแต่เซ่ข่อยเจ็บหัวไอ้แซงบ่กินข้าว
แต่
บ่มีคนเฮ็ดกินให้กิน
เย้
บ่มีคนเฮ็ดกิน้
โอ ดีแฮะ
ก็ข่อยเมื่อขึ้นมา2 โมงหรือ3 โมงเขาว่าจะกินแล้วเขา
เออ
บ่เพิ่นว่าเห็นเจ้านอนเขาก็เลยบ่กิน
เออแต่แถวมีคนเฮ็ด แต่แถวมีคนเฮ็ดให้กิน
แล้วก็ลกคนนกป่า
ทุกคน
ผู้ดีตำขปุ่นเด้อ
เอาอันนั้นไปส่งให้แม่ยายอยู่เซ
มะนาวเป็น
ไปส่งแล้ว
มะนาวก็เป็นกระทงไอ้แซง
ยัง นี่แหละมากมาย
เฮาก็ซื้อมะนาวบางที
ไปซื้ออีสะ
ซื้ออยู่ห้างที่นอก
อ้าวของเมียเจ้าค่ะถือมาให้เจ้า
ขึ้นมา
เวลาที่ข่อยกับจำไปบ่ติดคือกัน
ให้เมื่อบ้าน ลุงค่ำบ่เรือเบิด
จาก โทรใส่ที่โทรถามเบิ่ง
เธอจะได้ข่าวเริ่มพาใจกันนี่อ่ะ
พิทยาเนาะค่ะ
เราสิไป
ขี่ยนต์ได้
เหลือมจนแบบมากลงหลุม
มีแต่เอาไปส่ง
ว้าวขี่ยนต์ได้โทรศัพท์ข่อยจะขี่ได้จักบ่ยนต์
แล้วก็ ฝ่ามา เออพอดีได้ให้น้อยถ่ายคลิป
อ้าวโอ้
เอาอันนั้นไปส่งแม่ใหญ่ น้ำตาลมีอยู่บ่แหละ
ข่อยจะขี่ยนต์ก่อน
ไม่ได้น้ำตาลที่ผม
เออ ได้
มันตามนี้อยู่
ก็หอดกระเทิงแล
นั่งก็ได้วันหนึ่งเด้อ
สิอยู่ไหมสิ
้ว
ปวดขา
อยู่ไหม
มุ่นก้นแห้ง
โยจังให้ในวันหนึ่งสิสอน
ที่หนึ่งเขาก่อนบ่
ขี่รถนะขอยเป็นคนค้าของมาวันสิหอดคู่แล้วมันค้าหนีอยู่คนค้ามันหนีอยู่คน
อย่านะเนาะ
มีคนไว้เนาะขยันเนาะ
มันจะหอดคู่แล้วค้ามันที่นี่ดีเลย
ขยันก็ตกคันนี้ ข่อยก็เงานอนบ่ข่อย ก็
คล้ายๆคือกันกับคอยไปน้ำคล้ายๆกับคอยไปก็โย่แหละ
นีบโต้ขึ้นมา
เป็นไง
บ่ได้ทางหยาๆคอยครึ่งคนนี้ครึ่งไหวคอยครึ่ง
เออเอาขาเขาหนีไป
เพิ่นย่านก็พาเพิ่นหัวผัดเพิ่นเด้อ
เขาครึ่งน้ำเขาเด้มันเป็นเองมัน
ครึ่ง อันนี้เป็นคุ้มเป็นทางคือสิหมื่นคือสิอันนั้นนี่
เออเขาเออข่อย
ย่านเลยครึ่งไว้
ยาก
ตึงไว้นะ
แนมเลย
ตัวนั้นแหละตัวรถเจือกตัวครึ่งนั่นแหละ
ข่อยย่านมันโลมมันยัง
เออ วันนี้มันนักท้ายเนาะมันคึกทางดังเนาะมันสินักท้าย
เออ ครึ่งหันเจือกเด้
มัน
ก็หัวยังวะ
สิโตแข็งหอดคุ้มมาได้เป็นค้าคนอยากหนีไว้มีอะไรก็คอยไว้แล้วก็ทำวิดคุมแล้วค่อยๆไว้
เอาย่านดิ
จะไปเฮือนอยู่บ่
โอ้โหอะไรเลยเพื่อนของมันลายแล้วก็สิมาอันนี้อยู่นี่แล้วก็จังสิเขาเมื่อ เอาเบิดขี่รถไถออกมาดิ ให้ขี่รถไถออกมาเอาอันนั้น ที่นอนมานะ
เนื้อคือหน่อย
พอแล้ว
เออสองอันบ่
นี่มันสอนกันสองอัน
เออ ที่นอนบ่เห็นนะหมุ่งให้ดิ ก็มาหอนมาถึงแล้วทุกคนก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจในเด้อ
ปวดขี่พาไปขี่ได้เลย
อันเละของหนาวเด้อเออ
โบอยู่กับนี่หนึ่ง
ขั้นกลางคืน
บอกว่ากันตื้อ
เออ
ให้ไปนั่งเผา
ว่าไอ้ เฮ้ยเคยเพิ่งว่าเอาอันหัวคมอันนั้นไต่ไปทางหลัง
เออ ไอ้เบิ่งก็ยังปลุกไอ้แซงนะไอ้เบิ่ง
ย่าน คอยหันไปเลยขอยบ่ได้ย้านมันอยู่ไกลคันคนหลาย
เห็นแล้ว มันก็บ่ยานคือกัน
คันอยู่สองคนก็ฟุก
บ่ได้ยาน
บ่คันอยู่สองคนก็ฟุก
เออ ขอยานปลุกใจแซงหมดจ้ะ
เฮ้ยเจ้า จะปวดเงียจะบอกก่อนนี่เด้อ
ไปนับเป็น
เออ
จะเป็นคัก
เพิ่นก็ปวดอยู่แต่ว่าเพิ่นทาเฮาปวด
เอาอยู่สองคนเนาะก็ย้านแหละ กระทะบัดแล้วเราไปเราบ่ได้เอิ้นเลยเจ้าจนแดนไต่ๆไต่ๆน้ำก้น ก็มาฮอดเด้อพี่น้องเฮาได้ปิ้งไก่มาก็สิแบ่ง ครึ่งเป็นสี่เตียงพุ่นเด้อนี่นะ
อืม
สามเตียง
ติดบ่
ฝนกับพอดีเนาะเกือบแม่นฝนห้าม
ไปในตะวันมาหอดหน้าบ่
โอ้ลมพู
อันนี้ก็สิเมื่อให้
โอ
คน้แห้งได้นี่
ตกซื่อๆแค่นี้นะบ่ล่มฟ้าบ่แตก
แบ่งไปทุ่งแล้วก็ เมื่อส่งเลย
เออ
เด็ดเลย
โอเค ทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ในเด้อ
ปิดอัน เตาปิด
เดี๋ยว หมู่เฮาสิพากันเฮ็ดหยังอันนี้ แต่ก่อนอื่นนี่ไปบุญช่วงเฮือก่อนผู้อื่น <laughs> บุญช่วงเฮือสารวันเนาะ
ไปเจาะเจาะเจาะเนาะ
มันสมเฮือก็จักจะได้ละเบิ่งฝนนี่
เออ
ไปโลดสุเจ้าครับฝนตก
คันฝนตกก็บ่ไปเลย
<laughs>
ก็สิอยู่เฮือน
ฝนตกเดินนี่พากันนอนคดอยู่ตรง
เออ
แต่ว่ามันบ่ตกตอนกลางเว้น
อยู่เที่ยงนี่แหละ
เพราะว่ากลาง
แต่มันตก
นี่ประมาณช่วงแรงๆส่ำนี้มันเริ่มมาโลดแต่ละมื้อ
เว้นมันบ่เคยตก
บ่บุญช่วงเฮือสารวันแต่ละปีมันสิตกห่ำกลางคืน หมอเลิกๆมันสิตก
พี่ไก่นี่เขามาเด่นเด้อพี่ไก่นี่
บ่ห้ามอยู่บ่
บ่โอ๊ยห้ามเด้อเว้ยห้ามแต่ว่าบ่ได้แห้ง
น่ะ เออมันน้ำเนี่ย
แต่ก็
บนสง
ซ้ำ
แต่ว่ามัน
เฮือส่วน
เปียกนี่แหละ
พอแบบเปียกๆนะแต่ว่ามันก็ซุ่มๆ
หลายฝนมักตก
เออ
มิ่น
เพื่อออกเนาะ
โอ้เปื้อนและ
เออมันเป็นบูดๆเนี่ย เนี่ยเขาออก
โอเค ทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เด้อที่สำคัญอย่าลืมมาโฆษณาให้แน่ส่องน้องดาดแต่กะสาวน้อย
โอ้มีน้ำแข็งน้ำเนาะ ฝากให้เด้อพี่น้อง
บ่าวคำแสงบ่าวโยเด้อทุกคนบ่าวคำซีเพิ่นก็โทรหาแฟนเพิ่นโห
อืม
เฮ้ยแท้เพิ่นว่า
ครับไว้ขนาด NongLat แทงไว้ก็ค่อย
สิ่งเป็นสิ่งแล้วเนาะ
กับชี บ่มาเนาะ
ไอ้คำซีเพิ่นอยู่เฮือน
ไปบ้าน
ไอ้ดอน
อันนี้ดอน
บ่มาว่ามื้ออื่น
ถ้าเบิ่งติกับไอ้เผิงก็อยู่หั่นแหละ
เออ
โอเค ทุกคนพอกันที่ไหนที่หน้าบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะเอาของไปให้แม่ย่าก่อน